สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา อยู่ในช่อง Mr. Tong นะคะ Mr. Tong พามาแกะกล่องพัสดุกล่องนี้มาจากสมุทรปราการอำเภอบางพลีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะคลิปนี้ก็แกะกล่อง ส่งลูกค้านะคะ ลูกค้าส่งอะไรมาให้เมียช่างซ่อมเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นะคะ นี่นะคะ แพ็กกันกระแทกมาประมาณนี้นะ ขอดูด้านในด้วยจ้า เห็นลางๆแล้วก็คือปั๊มลมออยล์ฟรีนะคะ สำหรับปั๊มลมออยล์ฟรีสามารถส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ตอนนี้ทุกภาคเลยนะ ส่งมาให้เมียช่างนะ นี่ค่ะ เปิดดูด้านในด้วยได้ไหมคะ ใครจะติดต่อส่งงานเดี๋ยวเมียช่างจะให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็ add LINE มาสอบถามได้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าถามมาใต้คลิป ถามเรื่องราคาจะไม่ได้แจ้งราคานะคะ แต่ถ้าใครอยากรู้ราคาให้ add LINE นะ สอบถามได้ค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เนาะ ก็คือตัวนี้ลูกค้าส่งมาพันใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการที่จะส่งมอเตอร์ปั๊มลมออยล์ฟรีก็ส่งมอเตอร์มาแบบนี้เลย สายลมไม่เอากรองอากาศไม่เอา แล้วก็ติด capacitor มาด้วยนะคะ ถ้าตัวเดิมใช้ได้ก็ใช้ตัวเดิมค่ะ เดี๋ยวช่างทองจะเช็คให้นะคะ ถ้าเอามาทั้งตัวแบบนี้เราก็จะ ลองให้ดูด้วยเลยเนาะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวทำเสร็จนะคะ ตอนแพ็ค ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็จะถ่ายทำให้ดูนะคะ วิธีแพ็คลงกล่องนะคะ แพ็คยังไงให้ ของเราอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเนาะไม่ เสียหายหรือแตกหักนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดินทางปลอดภัยจ้า